สวัสดีค่ะ มาทำของกินอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำ ปลาเอือบค่ะ คำว่าเอือบเป็นภาษาอีสานนะคะ ถ้าเป็นภาษากลางก็จะแปลว่าการหมักปลาค่ะ วันนี้เราจะมาหมักปลาด้วยเครื่องสมุนไพรง่ายๆค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ปลานิล ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างแล้วก็ทาเกลือควักไส้ทำเกล็ดตัดคีบตัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ปลาจะได้ดูสวยงามเนาะ นี่ค่ะ บังอะไรให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดนะคะ แล้วส่วนผสมต่อไปก็จะมีข้าวเหนียวนึ่งค่ะ แล้วก็มีเกลือแล้วก็มีผงชูรสนะคะ มีตะไคร้แล้วก็มีกระเทียมค่ะ นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ ปลานึ่งนะคะ ปลานึ่งแจ่วเนาะแต่วันนี้น่ะจะพาทำวิธีการ เอ่อเอือบปลาซะก่อนนะคะ หมักปลาซะก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเอาเกลือเนี่ยค่ะ ผสมกับ กระเทียมนะคะ ผสมไปก่อนเลยค่ะ นะคะ วิธีทำนะคะ ผสมแล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าสามอย่างสี่อย่างเนี่ยค่ะ เข้าด้วยกันเลยนะคะข้าวเหนียวนี่ใส่เพื่ออะไร ก็จะใส่ให้เขาเอ่อหมักเอาไว้ให้ออกรสเปรี้ยวค่ะ ข้าวนี่จะคล้ายๆว่าหมักเข้าไปแล้วจะทำให้เนื้อปลานี่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็เนื้อปลาจะแข็งค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะ เอ่อข้าวเหนียวนี่เวลาเราหมักเข้าไปในตัวปลาแล้วนะคะ เวลานึ่งสุกแล้วนะคะ หรือว่าเอาไปทอดสุกแล้ว หรือเอาไปย่างสุกแล้วเนี่ยค่ะข้าวเหนียวเราก็สามารถที่จะทานต่อได้เลยนะคะ ตะไคร้นี่เราก็จะใส่กันคาวค่ะ นะคะ ยัดไปในท้องปลาบ้าง นะคะ เกลือนี่เอาตามเอ่อจำนวนปลานะคะ ปลาสองตัวนี่ก็จะใช้เกลือประมาณนี้ค่ะ ใส่มากไปก็จะเค็มนะคะ แต่ถ้าเราเอาไปนึ่งก็จะลดความเค็มลงได้นะคะ เพราะว่าเวลานึ่งเนาะไอความร้อนของน้ำก็จะช่วยเอ่อชะล้างตัวปลาให้ปลาเอ่อมีน้ำออกมาจากปลาก็จะทำให้ตัวปลานี่เอ่อไม่เค็มมากนะคะ นะคะ เราจะเอา ส่วนผสมตะไคร้กระเทียมแล้วก็ ข้าวเหนียวแล้วก็เกลือแล้วก็ผงชูรสเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ผงชูรสถามว่าใส่เยอะได้ไหมใส่นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าความอร่อยเนื้อปลาปลาสดค่ะ ปลาเขานี่สดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราผสมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาผสมกันกับตัวปลาค่ะ นะคะ เอามาทากับตัวปลาเลย นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ เทลงไป คลุกเคล้าเข้าไปค่ะ เวลาคลุกเคล้านะคะ เราก็จะบีบ เอ่อนวดไปที่ตัวปลาด้วยค่ะ เพื่อให้ปลาเนี่ยเขาซึมซับ เอ่อส่วนผสมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะซึมซับส่วนผสม ปลานี่ล้างเกลือแล้วนะคะ ล้างเกลือให้สะอาดแล้วค่ะ ล้างเกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ไปในตัวปลานะคะ ตะไคร้กับกระเทียมนะคะ แล้วก็จะยัดเข้าไปในท้องปลาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว คลุกเคล้าไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ บีบเขาหน่อยนึงนะคะ บีบตัวปลาหน่อยนึง ปลานี่ทาเกลือไว้ตอนหลังจากล้างนิดหน่อยแล้วนะคะ คือถ้าเราทาเกลือมากเกินไปก็จะเค็มนะคะ ก็เอาพอสมควรค่ะ นะคะ ตามรสของเรานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวปลานี้จะนึ่งค่ะ จะนึ่งแจ่วนะคะ เดี๋ยววันเอ่อครั้งต่อไปจะทำแจ่ว เอ่อให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ แต่ปลานี่พอเราหมักเสร็จแล้วนะคะ เอือบเสร็จแล้วหมักเสร็จแล้วจะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ถ้าเราแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วปลาของเรานี่เนื้อจะแข็งค่ะ นะคะ เนื้อจะแข็งมากเลย จะไม่เละนะคะ เนื้อปลาจะแข็งแล้วก็เวลาทานนะคะ จะอร่อยมากค่ะ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ ทานกับข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ วันนี้การหมัก ปลานะคะ หรือภาษาอีสานเราก็คือการเอือบนะคะ เอือบปลา ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่เราเตรียมตัวปลานี่นานหน่อยนะคะขอดเกล็ด เอ่อล้างทำความสะอาดนี่นานหน่อยนะคะ เราก็จะใช้ส่วนผสมตรงนี้ค่ะ หมักเอาไว้นะคะ แล้วก็จะแช่ตู้เย็นค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทำของกินนะคะ เอ่อใน อี พี หน้าจะพานึ่งแล้วก็ตำแจ่วด้วยนะคะ แต่วันนี้ขอเอือบปลาหรือว่าหมักปลาให้ดูก่อนนะคะ ว่าทำยังไง นะคะ ทบทวนส่วนผสมให้นะคะ มีปลาค่ะ จะเอาตัวเดียวก็ได้ จะเป็นปลานิลก็ได้ ปลาทับทิมก็ได้ ปลาช่อนก็ได้ค่ะ ได้หมดทุกปลาค่ะ แต่ปลานิลนี่จะเป็นปลาที่เขาเลี้ยงน้ำจืดเนาะ ก็จะ ทานง่ายหน่อยค่ะ เนื้อปลาเขาก็จะสีขาวนะคะ ถึงหนังเขาจะดำแต่เวลานึ่งสุกแล้วนะคะ เนื้อเขาจะขาว แล้วก็เนื้อแข็งนะคะ อร่อยค่ะ ย่อยง่ายนะคะ อาหารปลา แล้วก็ เออใส่ตะไคร้กระเทียมข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็เกลือแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเอือบให้ดูก่อนค่ะ เดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปจะเอามานึ่งแล้วก็จะตำแจ่วด้วยนะคะ เออยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ นึ่งปลาเอ่อจิ้มแจ่วค่ะ แจ่วนี่สูตรเด็ดมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ